มาครับ อันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบกันนะครับ เราเป็นก้อนหินนะครับ นี่หลังต้นไม้ได้ไหมตรงนี้แบบเนียนๆว่าไม่เอา เอาประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวนะ โอ้ไปอยู่ตรงกลางกันหมดเลย ดูพวกอาหารต่างๆนะครับ นั่นไงคุณตำรวจ แต่ว่านะ แบบนี้รู้สึกว่าจะมีป๊อปปี้แล้วนะ ให้หาอะไรเงี้ย ซ่อนแอบป๊อปปี้อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราเอาตรงรถตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ดูคนอื่นได้ นี่เป็นไง เป็นหินแช่ไว้นะครับ ขอดูคนอื่นสิอ่า คนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ คนนี้กำลังหาอยู่ โอ้กำลังตกไปที่อาหารไม่ ขยับทำไมโดนแล้ว โอ้โดนตีแล้วครับ ตอนนี้ตะกร้าขยับนะครับ ทุกคนดูโอ้โหลุมกันเรียบร้อยนะครับ ไปหนึ่งคนนะครับตำรวจเจอแล้วเข้าไปที่เต็นท์นะครับ อีกฝั่งดูจักรยานอยู่ เราเป็นหินอยู่นะครับ ตอนนี้ยังเนียนอยู่ โอ้โหเขายังชั่วแล้วคุณยายอยู่ไหนเนี่ยโอ้คนนี้แอบตรงนี้ อันนี้เป็นกล้องนะครับ กล้องเคลื่อนที่อุ้ยกลายเป็นเต็นท์แล้วโดน โดนเจอไปแล้วนะครับ คนนี้ใครอ่ะอ๋อครูบอดี้เป็นอาหาร <laughs> อย่างเนียนเลย อันนี้แกนนี่เป็นจักรยานนะครับอุ้ยตำรวจเดินมาแล้ว แกนนี่อย่านะแกนนี่ยังรอดนะครับ อย่างเนียนแกนนี่ ดูคุณยาย ตำรวจไม่สงสัยอ้าวมีคนเจอแกนนี่แล้ว แย่แล้ว เวลาโหเวลาเหลือเยอะมาก ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ โอเค กล้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ เอาแล้วกล้องจะโดนไหม กล้องตัวนี้ยังรอด ยังรอดนะครับ ตำรวจไม่สงสัย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบอุ้ยยังเนียนอยู่ ไหนพอดีก็ยังอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแซนด์วิชหรือแอปเปิลนะครับ ตำรวจมาแล้วกำลังสงสัยอยู่ เอ๊ะใช่หรือเปล่านะตรงนี้เนี่ย โอ้ยไม่มีพิรุธขอไปก่อนและกัน รอดตัวไปครูบาดิให้เขายังชั่วหน่อย ส่วนคนนี้ก็ยังยืนนิ่งปกตินะครับ ได้เวลาแล้วครับตำรวจเดินมาโอ้เจอแซนด์วิชหนีนะครับ คุณตำรวจดูซิว่าจะหนีรอดไหมดูดูโอ้โหมีการล้อโอ้ตบต้นไม้ไปหนึ่งที เนียนเนียนไม่ตบนะครับเอ้าไม่ตบเฉยหรือว่าตายไปเรียบร้อยแล้วอ๋อเจอไปแล้วมั้งเหลือใครเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เหรอเหลือประมาณสี่คนนะครับ นี่เป็นแซนด์วิชอยู่ตรงนี้นี่เป็นหินนะครับ นี่เราเองนั่นไงตำรวจมาแล้วทุกคนอย่าเดินมาแถวนี้นะอุ้ยเต็นท์ขยับนะครับดู <laughs> เต็นท์ขยับได้ตำรวจสงสัยก็เลยเดินไปหน่อย เมื่อกี้เดินมาตรงเต็นท์นี้ แล้วก็เดินไปที่กล้องตรงนั้นนะครับ สงสัยกล้องนะครับ แต่ว่าไม่ตีนะครับ แล้วก็เดินไปนู่นสามสิบวินะครับ ทุกคนน่าจะรอดกันหมดนะครับ ตอนนี้ปุ๊บตีไปแล้วตีบาร์บีคิวไปนะครับ ไม่ใช่บาร์บีคิวแง่ ห้าวิแล้วขยับเลย ฉันเป็นหินนะนี่เด้งดึงเด้งดึงฉันเป็นหิน เย้ เอานั่นครับ โอ้ไม่ใช่ตำรวจแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น Huggy นะครับ ดูนี่ครับ Huggy สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราขอแอบก่อนนะครับ นี่ขอเนียนๆห้าวิทุกคน อย่าอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งอืดตรงนี้แล้วกันอ่ะอย่างเนียนนะครับ โอเคมาแล้วเราก็ไปดูคนอื่นนะครับ นี่ Huggy กำลังซ่อนหานะครับ ไม่ใช่สิเป็นคนหานะครับ โดนไปแล้วหนึ่งคนนะครับ ไม่น่าขยับเลย โดนไปเลย นี่กระโดดมานะครับ คุณยายเป็น Huggy นะครับ นี่สุดน่ารัก คุณยายอยู่ตรงเก้าอี้นะครับ แล้วคนอื่นล่ะ อันนี้เรานะครับ โอ้โห เป็นเหมือนเราเลยโอ้โหแล้วอีกคนนึง เดี๋ยวนะ เป็นแบบว่าไม้กวาดกันหมดเลยเหรอ โอ้ไม่นะเป็นไม้กวาดกันหมดแย่แล้วคุณยายมาดูตรงนี้นะครับที่ห้องครัวนะครับไม่เจออะไรเลยแฮะเงียตีตรงนี้ไม่ใช่ข้างบนคุณยายกำลังเดินดูอยู่นะครับ Huggy เดินดูอยู่อันนี้ไม่มีของคนอื่นอันนี้เรานิ่งอยู่ตรงนี้ก็นิ่งนะครับไม่มีใครขยับเลยขยับนิดนึงละโอ้โหมีการเนียนไม่โดนเหรอเนี่ยก็มีคนเจอนี่ไม่ใช่นี่กล่องโอเคแกนี่กระโดดมาตรงพิซซ่านะครับเฮ้ฉันหิวจังเลยอ่ะขอกินพิซซ่าทีหนึ่งแงบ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 อะไร <laughs> นมใช่ไหมไม่ใช่นะครับคุณยายกำลังดมอยู่นะครับดูซิไอติมก็อยากกินนะครับคุณยายโอ้มาดูของคนอื่นอันนี้เรายังนิ่งอยู่นะครับตอนนี้คุณยายลงมาที่เก้าอี้แล้วตรงนี้โอ้โหเนียนกันเป็นไม้กวาดเป็นก้อนเป็นกลุ่มกันเลยน่าจะไปอยู่กับเขาด้วยนะตรงนี้เขาสงสัยไหมไม่ฟึบส่วนแกรนเอาแกนนี่เดินไปแล้วแย่แล้วโดนแน่โอ้ อ่ะอันนี้ไม่ใช่นะครับนั่นแหละโดนไปแล้วนะครับ โอ้ โห โดนไปอีกจบนะครับตอนนี้ไงทำไมคุณยายโหดจริงๆเลยเนี่ยฮะนี่ คุณยายโอ้แต่เราก็เนียนนะครับดีนะไม่ไปกระจุกกับเขานะครับโอ้ไปกันต่อเลยนะครับเออลืมบอกเพื่อนๆไปอันนี้มันแบบเขาแจกฟรีนะเนี่ยเห็นปะมีป๊อปปี้มีเจนน่านะครับแล้วก็มีเรื่องจากซอมบี้นะครับโรงเรียนมัธยมซอมบี้นะครับก็คือเพื่อนๆเข้ามาที่ shop นะครับต้องไปเหยียบก่อนนะแล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับเป็นเจนน่า policeman ป๊อปปี้นะครับอันนี้ก็คือจะฟรีเลยส่วนอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับมัธยมนะครับซอมบี้ก็ฟรีนะครับส่วนข้างล่างเสีย Robux นะครับนี่บอดี้ก็เสียนะครับซันต้าก็เสียน่าจะเป็นรางวัลมั้งอันนี้โอเคเดี๋ยวเราดูซิว่าใครจะเป็นคนหานะครับอ้าวเราเป็นคนหาแล้วมาเลือกด่านกันเออด่านอะไรดีอะสวนสนุกมะสวนสนุก Huggy อ่านี่ครับระหว่างนี้เราสำรวจ map ก่อนนะครับตรงนี้มีไวกิ้งนะครับมีตรงนี้น้ำพุนะครับร้านไอติมร้านเบอร์เกอร์ร้านอาหารนะครับรถไฟต่างๆนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นชิงช้าสวรรค์นะครับอ่าส่วนตรงนี้ม้าหมุนโอเคแล้วก็ตรงนี้รถไฟเหาะนะครับตีลังกาไหมเอ่ยน่าจะไม่ตีนะครับไม่มีรถไฟเหาะตีลังกาตรงนี้อ่ะแล้วตรงนี้เป็นสนามโกคาร์ทนะครับมีม้าอยู่ตรงนี้โอเคสำรวจเรียบร้อยส่วนเราก็คือเป็น Huggy นะครับกับครูบอดี้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนะครับมาช่วยหาเรียบร้อยแล้วก็ตามหาเลยโอ้อย่ามาตีฉันสิอุ้ยเจอแล้วเหรอตรงนี้ไม่ใช่นะครับเหมือนครูบอดี้เจอแล้วนะครับตรงจักรยานนี้ขอดูอันไหนที่เนียนๆนะครับไอติมไม่น่าจะใช่มั้งเบอร์เกอร์เหรอเบอร์เกอร์กับไอติมมาคู่กันสงสัย ปั๊บไม่เจอโอเคไม่ใช่นะครับมีแอบในห้องบ้างไหมห้องนี้มีหัวใจด้วยถ้าเกิดหมดนี่คือเราแพ้นะครับมีใครเจอบ้างไหมเจอแค่คนเดียวนะครับตอนนี้ข้างล่างครูบอดี้เจอไหมลูกบอลนี้ใช่ไหมแบะไม่ใช่นะครับโอเคเสียไปเอ๊ะม้าเหรอม้าสองตัวนี้น่าสงสัยไอศครีมเหรอแถวไอศครีมร้านไอศครีมมีปริศนาอยู่นะครับบอกว่าอยู่แถวร้านไอศครีมเป็นอะไรอ่ะนี่เหรอถังขยะเหรอบับไม่ใช่เป็นไอติมเหรอนี่เหรอ ไม่ใช่แต่เขาบอกว่าแถวนี้เฮ้ยหรือว่าอันนี้เนียนแน่เลยใช่ไหมอันเนี้ยเฮ้ยทำไมกดไม่ได้อ๋อไม่ใช่ฉากประกอบนะครับ <laughs> โอ้หรือว่าอันนี้ไม่ใช่เก้าอี้ใช่ไหมบับไม่ใช่นะครับแย่แล้วทุกคนแถวร้านไอติมหรอนี่หรอนี่นี่ก็ไม่ใช่นะครับแย่แล้วเอาไงดีเนี่ย Huggy หาไม่เจอพวกเราไวกิ้งก็ไม่ใช่ร้านไอติมนี่ไงแถวร้านไอติมลูกบอลนี่หรอบับไม่เจออันนี้ใช่ไหมบับ แพ้นะครับแพ้จนได้ หวอคุณยายโหดอีกแล้วเนี่ยไปแอบตรงไหนมาเนี่ยฉันเนียนไหมล่ะฮะฉันเนียนมากๆฉันอยู่แถวร้านไอติมทำไมไปแล้วไม่เจอเลยเนี่ย <laughs> โอ้มาครับเอาใหม่ครับเริ่มใหม่ มาครับตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารนะครับเราเป็นคนแอบนะครับเป็นถังขยะดีมะแต่เราสามารถแปลงร่างได้นะนี่เลือกได้เป็นโถส้วมก็ได้นะครับถังขยะอันเล็กมานี่มันอันใหญ่ไปอะเป็นถังขยะอันเล็กละกันอ่ะเรียบร้อยเปลี่ยนร่างเรียบร้อยนะครับกระโดดจึงแอบตรงไหนดีเอ่ยกว้างมากๆเข้ามาต้องเจอก่อนแน่เลยขอเป็นมุมนี้ละกันถังขยะตรงนี้นะครับมาเริ่มหากันแล้วนี่ครับเป่านกหวีดก่อนวิดปิววิวนี่เป่านกหวีดนะครับโอ้มี speed ด้วยโอเคไปดูของคนอื่นดีกว่าอันนี้กำลังหาอยู่นะครับ Huggy อยู่ข้างนอกนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะมีคนเป็นเก้าอี้เหรออ๋อมีคนเป็นเก้าอี้อยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นต้นไม้คูบอดีก็เป็นต้นไม้แกรนนี่ก็เป็นต้นไม้ <laughs> โอ้ไปดูคนหากันบ้างดีกว่าเอ้าเดี๋ยวนะอ๋อนึกว่าเราตายแล้วนี่ครับเขากำลังเดินมาอุ้ยไม่ต้นไม้ขยับตีนะครับกำลังตีไล่อยู่กำลังไล่อยู่นะครับตอนนี้โอ้ไล่กันชุลมุนเลยโดนไปแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นเทียนเนี่ย <laughs> มีคนเป็นเทียนด้วยเหรออ๋อเจออีกแล้วนะครับตอนนี้มาดูคนหากันบ้างดีกว่าคนหามาอยู่ด้านหลังแล้วนะครับด้านหลังไม่มีนะครับคนนี้อุ้ยคนนี้ใกล้เรามากแล้วก็กำลังจะเดินไปข้างนอกหรือเปล่าไม่นะครับเขากำลังเลี้ยวไปอีกที่หนึ่งมีคนเป่าวิดวิวกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้นี่คือห้องอาหารนี่เต็มเลยนะนี่ยังเนียนอยู่คูบอดี้ก็เนียนนะครับไม่ขยับเลยแกนนี่ก็ไม่ขยับนะครับอยู่ตรงเก้าอี้ห้องแดงโอเคอุ้ยนี่ใกล้เรามากดู Huggy สิ Huggy ใกล้ไอติมมากนะครับนี่ครับ Huggy ผ่านเราไปแล้วนี่เราอยู่ถังขยะใบนี้นะครับ เอาเจอแกรนนี่โดนตีไปนะครับแกรนนี่ <laughs> โอ้สงสัยออกมาดูเทสลากันนะครับเรายังเนียนอยู่นะครับถังเบลเลอร์เลยไม่มีใครสงสัยนะครับแต่ว่ามีคนกำลังมานะครับเออเอาแล้วเอาแล้วอย่านะเขาบอกแถวๆนี้ เขาเก็บแล้วอันนั้นคือคำใบ้นะครับถ้าเก็บเครื่องหมายคำถามไปตีฝั่งโอ้ยเจอแล้วสี่สิบวิเท่านั้นนะครับอย่าเดินมาตรงนี้ก็พอถ้าเดินมานี่ต้องรีบวิ่งเลยนะเนี่ยมาแล้วเดินผ่านไปโอ้นี่เราเนียนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอยู่กับถังขยะกับถังขยะคู่กันเอามาแล้วนะครับปุ๊บผ่านไปอย่านะเจนน่ามาตรงไอติมอีกแล้วเจนน่าเจนน่าไปนู่น Huggy ไปนู่นเร็วสงสัยต้องไปแอบข้างนอกแล้วนะครับสิบห้าวิ Huggy ยังอยู่ข้างในนะครับปุ๊บเดินผ่านไปเดินผ่านไปโอเคแปดแล้วช้อนไม่ใช่เจ็ดวิหกห้าไปแล้วจ้าฉันเองจ้าดีฉันอยู่ดี ว้าวคูบอดี้ เอ็ม วี พี นะครับ สุดยอดไปเลย มานะครับ แอบบ้านคุณยายแกรนนี่นะครับ นี่ไม่ไม่รู้ใช่บ้านคุณยายหรือเปล่าแต่เหมือนอยู่อ่ะข้างนอกนะครับเป็น Huggy กำลังหาอยู่เราเป็นถังขยะนะครับโอ้ยมาเบียดอะไรเนี่ยถังขยะถ้าจะเนียนๆเหรอ ห้องนี้เหรอน่ากลัวแฮะ ห้องมันแคบไปข้างล่างตรงนี้ บริเวณตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยอ่ะอันนี้น่าจะเนียนอยู่เฮ้ยไม่เป็นตัวเลือก เดี๋ยวนะห้าวิแล้วไม่ทันแล้วงั้นอันนี้ละกันแอบมุมห้องเลย เรียบร้อยวิบวิวหน่อยวิบวิวโอ้โหนี่วิบวิวแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับ เปิดมาก็เข้ามากันเลย อยู่ข้างนอกหนึ่งคนนะครับ Huggy ก็อยู่หน้าบ้านนะครับ มาดูหน้าบ้านก่อน ส่วนเจนน่านะครับ อยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวอยู่ในห้องเราด้วย อย่าหยิบถังขยะถุงดำนะนั่นมันเรา โอเค ตีรถไปนะครับ ไม่ตีถังขยะนะครับ ยังรอดอยู่ โอ้มีคนเจอนะครับ ถูกพบแล้วแต่ว่าเจนน่ายังวนเวียนอยู่ในนี้นะครับ โอ้ย ตีอะไรเนี่ย ตีข้างบนนะครับ เทียนใช่ไหมโอ้ท่าทางยังรอดนะครับ ดีนะไม่ตีเรา เจนน่า ตีถังขยะใบนั้น โดนไปแล้ว ถังขยะถุงนั้นสิไม่ใช่ใบ <laughs> เออแล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับมาดูข้างในกันบ้างอ่ะอันนี้เรานะครับยังเนียนอยู่ ดีนะเจนน่าตีอันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้นะครับ เรายังไม่โดนนะครับ อุ้ยคูบอดีก็เป็นถุงดำเหมือนกันนะครับ อุ้ยมาแล้วโอ้ยดีแล้วคูบอดีหนีนะครับ นั่นไม่ใช่ดิมีอีกคนเหรออ๋อคูบอดียังนิ่งอยู่นะครับ มีตัวช่วยอีกคนนึงส่วนแกรนนี่เป็นอะไรเนี่ยสนิมเหรออยู่ข้างนอกนี่ครับแกรนนี่ <laughs> โอ้ แกรนนี่เนียนมากมาใครใครอยู่ไหนดีเนี่ย เออต่อมาถุงดำเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็ Huggy ปีนบันไดขึ้นมาบริเวณตรงนี้อ่ายังหาไม่เจอนะครับอุ้ยเอ้ยโดน เมื่อกี้ยังบอกหาไม่เจอเลยแล้วรู้ได้ไงเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาตรงหลุมศพแล้วครับเจนน่าส่วนเอ่อแกรนนี่อ่านี่เรานะครับนี่ถุงดำถุงดำแกรนนี่ก็อยู่ข้างนอกอ่ามีถุงดำอันนึงเคลื่อนที่นะครับเปลี่ยนทิศทางนะครับมาที่ใต้บันไดเพื่อความเนียนมากขึ้นนะครับโอ้ถ้าเราเปลี่ยนยังไม่ได้นะครับโอเคอันนี้ก็นิ่งนะครับนิ่งกันหมดนะครับตอนนี้ Huggy ก็อยู่ข้างบนลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเออเก็บหัวใจไปหนึ่งนะครับขึ้นมาข้างบนรู้สึกชั้นบนจะไม่มีนะครับมีแต่ปริศนาอ่ะยังรอดนะครับเพราะพวกเราอยู่ข้างล่างกันหมดเลยตอนนี้อุ้ยมีคนเดินเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ปาบไปหนึ่งทีไม่ใช่นะครับโอเคดีนะไม่ตบเราเรียบร้อยนะครับแกรนอุ้ยมีคนเดินมาหาแกรนนี่นะครับแล้วก็ไปทางโน้นโอ้โหแกรนนี่เกือบไปแล้วไหมล่ะ Huggy สงสัยตรงนั้นนะครับกองนั้นตบไปหนึ่งทีไม่ใช่นะครับตบไปหนึ่งทีก็ไม่ใช่เลย <laughs> แล้วก็ Huggy กำลังเดินดุ่มๆมาตรงนี้นะครับตรงเหล็กนี้ใช่หรือเปล่าชิงช้านี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็เดินจากไปอย่างสงบ <laughs> เอ้ชนะแล้วพวกเราเป็นแชมป์